ฮัลโหลก็สวัสดีกันด้วยนะครับทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกับผมกันอีกแล้วนะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยผมหายไปเลยได้แล้ว ก็วันนี้เนี่ยก็อย่างที่สัญญาไว้เมื่อวานนะครับว่าเชี่ยอะไรวะน่าว่าวันนี้เนี่ยผมจะมารีวิว skill Sinner ให้ครบทุก skill ให้ดูนะครับ ก็ ถ้าเกิดใครถามว่าต้อง rank เท่าไหร่ถึงได้ skill Sinner ครบเนี่ยก็ถ้าเกิดจะอัพ stat ตามผมนะครับ มันก็แบบ rank ยี่สิบสองนะครับ ต้องอัพไม่ผิดเลยนะแบบ เราต้องดู skill เอาไว้แล้วนะว่า skill ไหนเนี่ย เราจะอัพ skill ไหนก่อนนะครับ ก็ประมาณนั้นนะเดี๋ยวผมจะให้ดู stat ของผมนะครับ ว่าต้องมี stat เท่าไหร่ถึงได้ skill ครบของ Sinner นะครับ นี่นะครับ ต้องมี speed สิบเก้า life สิบแปดแล้วก็ durability สิบสองนะครับ แล้วที่มันเป็นสิบสามเนี่ยเพราะว่าผมอัพเพิ่มนะครับ มันเหลือ point นั่นแหละ จริงๆมันใช้แค่สิบสองนะครับ ก็ครบทุก skill แล้วนะ แล้วก็ skill แม่งโคตรโกงเลยนะครับ แล้วก็เมื่อวานที่มีคนมาบอกผมว่าพวก ชิไคน้ำแข็งอะไรพวกนี้มันจะชนะทาง Sinner ใช่ไหมครับ เรื่องนั้นผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะผมไม่เคยเจอคนใช้น้ำแข็งเลยนะ แต่ก็ น่าจะจริงนั่นแหละครับ ถ้าเกิดคนเล่นน้ำแข็งโหดเนี่ย ก็ เอ้ย อะไรเนี่ย วันนี้เขาจะหาเรื่องผม เฮ้ยมี quincy กับ ยมทูตนะครับ เขาจะมาหาเรื่อง newbie อย่างผมไม่ได้นะ ก็ วันนี้เนี่ย ผมก็ต้องใช้ skill ทั้งหมดให้ดูนะครับ ถึงเมื่อวานเนี่ย ผมจะใช้บางส่วนให้ดูแล้วก็ตามนะครับสาม skill แรกเนี่ย ก็มาลองดูกันได้นะว่าแต่ละ skill เนี่ยแม่งใช้ยังไงนะ ไม่ใช่ใช้ยังไงดิมันเป็นยังไงดิเออแม่งไม่มีใครไม่รู้หรอกมั้งว่าแต่ละ skill ใช้ยังไง ก็มาดู skill แรกกันนะครับ ผมแม่งตลกเหมือนเดิมเลยเสียงตบมือเนี่ย มันโอกาสติดไฟหนึ่งส่วนสี่นะ โอ้ยแฮกเกอร์มันกลับมาอีกแล้ว
Bye, have a great time.
นี่นะครับ ผมจะใช้ให้ดูนะว่าติดไฟแล้วมันจะเป็นยังไงนะ นั่นนะครับดู damage ไฟ แม่ง burn แรงดีนะครับผมว่า burn จนตายเลยอ้าวไม่ตายแม่งไม่ตายไปเลยวะ แม่งแฮกเกอร์เยอะขนาดนี้ผมไปเล่นในเซิร์ฟ วี ไอ พี ดีไหมเนี่ยผมว่า เยอะเกินมาละ บินค่า เอ็น พี ซี Hollow ผมมาเลยอะ แล้วผมจะเอาตัวอะไรเป็นตัวทดลอง damage ผมวะ นี่ครับท่านผู้ชม เนี่ย เดี๋ยวมาดู skill วันที่สองนะ skill หมัดรัว ดูนะ มันค่อนข้างเบานะผมว่า ดูเด damage ต่อยธรรมดายังแรงกว่าอีกนะครับ โอ้ นี่นะ แต่ว่ามันก็เอาไว้ต่อ combo อะไรครับ มาดู skill ที่สามมันเลยฮะ skill ที่สามเนี่ยก็จะเป็น โยนหอกนะครับวิว ว่าแม่ง cancel ได้งอกไปไกลดิเฮ้ย นี่นะครับ ตายอุ้ยโคตรแรง มันจะหนีไปไหน เป็นไงบ้างทุกคนแค่สอง skill แรกเนี่ยแม่งก็ดูโกงแล้วนะครับ เออ ใช้ได้ครับใช้ได้คือนี่รู้สอยเข้าให้ <laughs> easy มาดู skill ที่สามมาแล้วทุกคน Flaming Uppercut เหมือนที่ผมพูดไปในคลิปที่แล้วนะแม่งเป็น skill uppercut จริงด้วยครับ แล้วแม่งไม่ใช่ uppercut ธรรมดา มันต่อยขึ้นไปแล้วมันระเบิดบนอากาศนะครับคอยดู ปุ๊บ ว้าบูม damage ครับโคตรแรง เป็นไงล่ะ Flaming Uppercut ไหนลอง skill สุดท้ายนะครับ Hellgraft นะครับวิวปัง แล้วมันก็ดึงเข้ามาต่อยอีกรอบอ้าว เอ้ยเมื่อกี้ผมมองไม่ทันว่ามันทำอะไรวะ Hellgraft อะลองดูอีกรอบดีกว่านะครับ ไหนเอาใหม่ดิ นี่นะเออเออเอ้า what the fuck แม่งไม่โดนได้ไงวะเฮ้ยเดี๋ยวมันต้องใช้กับ Hollow อย่างเดียววะผมลองใหม่ดิ เดี๋ยวมาลองดูดิ Hollow มานี่ ลองดูนะครับ เอ้ยจะหนีไปไหน ไม่อยู่แล้วลากกลับมาเอ้ยมันลากกลับมาต่อยนะแต่มันมันไม่เคยโดนเลย แต่ damage ก็น่าจะแรงนะครับ ดูจากที่ skill เตะขึ้นฟ้ามันยังแรงขนาดนั้นละเอ้ยอะไรเนี่ย quincy มันจะยิงผม ก็เป็นไงกันบ้างนะคนนั่นก็เป็น skill ทั้งหมดของ Sinner นะครับ ก็ผมว่ามันก็ค่อนข้างเกรียนดีนะ อืมโดยเฉพาะไอ้ skill หอกเนี่ย <laughs> เป็นไงครับทุกคนแม่งโคตรโหดเลยใช่ไหมครับ แล้วต่อไปเนี่ยก็มาถึงช่วงเวลาที่ผมเนี่ยแหละรอคอยแล้วนะครับ เราจะเอาไอ้ Sinner เนี่ยไปไล่แกล้งคนกันนะเฮ้ย quincy มันยิงทะลุมาโดนผมได้ไงวะ เก่งนักเหรอ นี่ โหแม่งระเบิดแบบเรายาวเลยนะครับ ถ้าเกิดมันชนอะไรเข้าไปในไอ้หอกเนี่ย มาลองดูใหม่นะ cooldown มันก็เร็วนะเนี่ย นี่แล้ว อืม แรงใช้ได้ แรงใช้ได้ <laughs> Quincy ก่อนเฮ้ยมันเล็งอะไรของมันวะนะอ๋อเล็งฮอลโลนะครับ เอาคนไทยเนี่ยหว่าเขายิงผม เฮ้ยทำอะไร ทำอะไรไม่โดนอุ้ย นี่แล้วดึงกลับมาต่อยหน่อย Flaming Uppercut ลุงมาต่อยรู้ว่าอุ้ยแล้วโคตรโหด เนี่ยผมว่า Sinner มันโคตรโกงอ่ะ damage มันก็แรงนะ มันไม่ได้แรงธรรมดามันโคตรแรงเลยแหละ ดูนะ ไม่โดนเนี่ย ช่างมันเลยครับเราไปหาคนใหม่ดีกว่านะ เราลองหาคนที่มันโหดๆดูนะจะได้ดูว่า Sinner เนี่ยมันโหดแค่ไหนนะ ตอนนี้เนี่ยเรายังเอาพลังที่แท้จริงของ Sinner ออกมาไม่ได้นะนั่นน่ะท่านผู้ชมเห็นสองคนนั้นไหมครับ เรามาเอาเขาเลยดีกว่า นี่แล้ว ระเบิดก็ให้ <laughs> โอ้โหทั้งเลือดไม่ลดเลย วันวีวัน มาสู้กันเถอะ quincy คุง ชัวร์โอเค โอเค go เริ่มเลยครับ quincy Let me heal เลือดแค่นั้นก็ต้อง heal ได้เหรอ โอเคมา เริ่มเลย ผมจะบอกไว้ให้นะผมไม่เคยใช้ Sinner สู้เลยนะตั้งแต่เล่นมาเนี่ย เอ้ย โอ้โหไม่โดนมั้งโคตรกระจอกเลยผม อู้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  เอ้าหาย ไปไหนแล้วนี่แล้ว หนีไปไหน อู้อู้อู้เอ้ยเฮ้ยถ้าคุณหนีอย่างนี้ผมก็จะโยนหอกรัวๆอย่างนี้นะ อืออืออู้โอ้ย ก็ยิงไม่โดน เออโอ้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 อะไรเนี่ยเอานี้ไปกิน อุกาอุกา หนีไปไหนโอ้ยเป็นซี่ แม่งทำ damage ได้แต่ skill หอกอย่างเดียวเลยผมไม่เคยทำ damage ได้ skill อื่นเลย โอ้ย เหนียวได้แล้ว ได้แล้ว อู้ ไม่ ไม่ยอม เฮ้ยเขาจะลุมเหรอเขาจะลุมเหรอ เฮ้ยอะไรเนี่ย อ้าวได้ อย่างนี้ผมต้องฆ่าเพื่อนเขาให้ได้ โอ้โหว้าวไม่โดนอู้ อู้ แรงอยู่เหมือนกันนะเนี่ยแรงเสื่อมหมดชิบหายแล้ว นี่ไงแล้ว เลือดพอๆกัน เอาละ ผมรอละรอหอกไปค่ะ <laughs> โดน โดน โอ้ยไม่โดน เอ้ยผมชนะแล้วก็ตายแล้ว <laughs> เราชนะเพื่อนนายแล้ว เหมือนเมื่อกี้เขาน่าจะคุยกันอยู่ใน วี ซี นะครับ แบบว่า เอ้ยหนึ่งหนึ่งกันอยู่อย่ามายุ่ง เขาก็เลยหยุดนะครับ ก็ถือว่า ดีแล้วนะครับ ที่เขาไม่เข้ามายุ่งในการหนึ่งหนึ่งเนี่ย ก็ จี จี ครับ ก็เป็นไงกันบ้างครับท่านผู้ชมวันนี้ก็เป็นการรีวิว Sinner นะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ย ผมก็น่าจะมาไลฟ์สดด้วยนะครับ ใครอยากเข้ามาพูดคุยอะไรก็อย่าลืมจอยไลฟ์กันมานะครับ ก็วันนี้เนี่ยคลิปนี้ก็น่าจะจบลงเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปหน้าเนี่ยน่าจะเป็นเกมอื่นนะ เพราะว่าเกมนั้นเนี่ยผมก็ไม่รู้จะเล่นอะไรแล้วนะครับ อาจจะเป็น Street Striker ก็ได้ครับ ก็ ไม่ก็ Harakai Reborn นะครับ ถ้าเกิดมันเปิดภายในเร็วๆนี้เนี่ยสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ